ยะไลฟ์ thank you โอ้ยกัปตันเสิร์ฟ
Alsjeblieft.
กัปตันเสิร์ฟอันยาวิตามินให้แอร์พี่น้องเอ้ย
Zoe, or you need for video?
อ๋อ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 
Hm? Hey.
กัปตันนี่ก็เสิร์ฟยาบ่ฮู้เรื่องเลยบ่ฮู้ยามมามาพี่น้อง สายการบินมังคีแอร์ไลน์อันนี้กัปตันอะไรคะ
สวัสดีครับ
กัปตันโรเดอร์ใช่ไหมคะ ไปขับเครื่องบินไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้ไม่ได้ขับ วันนี้ทำงาน อืมไปเป็นแอร์สวยไหม
ไปไหน อือฮึ
แอร์โฮสเตส
ใช่
อะไรนะ
เป็น
in in English อ่ะไอลืมอ่ะ
flight attendant.
Flight attendant
Yeah. And in Dutch language we call stewardess.
Stewardess
Or when it's
วันนี้บินค่ะมือนี้บินมือนี้มีบินพี่น้อง ฉันจะบินบินไป อันนี้กัปตันนะคะ อันนี้กัปตัน กัปตันโรเดอร์
Captain Lode.
โรดินเอ็กเซล
<laughs>
มีเมียเป็นแอร์ค่ะ <laughs> มือนี้แอร์มีบินพี่น้องแอร์มีบินจ้ะ เอาบินตีเจ้าเจ้ามือนี้มีบินจ้าพี่แพ้วันนี้มีบินนะคะวันดิชาจุธารัตน์วราพรวันนี้มีบินจ้ะมือนี้งานรับงานหลายอย่างผมพี่น้องเอ้ยชีวิตวุ่นวายกับโควิด น้ำมนต์นัชชาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อใหญ่พ่อใหญ่กับแอมมือนี้มีบินมาทักทายก่อนจะไปบินจังน้อยพี่น้อง อืม มื้อเช้าอันแอร์โฮสเตสเฮ็ดอันปาท่องโก๋ได้ปลาเค็มพี่น้อง เออ คือสิกินกับอัน อันนี้บ่ได้ดอกต้องกินกับข้าวเหนียว เอาบ่จ้าผู้ใดสิเอาปลาเค็มไปกินข้าวเหนียว ปลาที่ผลิตเองได้ พี่น้องเอ้ยเฮ็ดปาท่องโก๋ได้ปลาเค็ม อืมมื้อนี้มีบินเด้อพี่น้องเด้อ บินจากชั้นสามลงชั้นล่าง ตกเป๊ะ
Sorry, honey. Sorry, flight attendant. The flight is delayed because there is a cat sitting on the captain.
อ่า you you tell the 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 passenger
Mhm.
อ่ะ
Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. I'm sadly to inform you that our flight is a little bit delayed because there is a cat sitting on the captain's lap and I'm not allowed to fly the plane in this way. Please, uh, cabin crew, can you remove the cat from my lap?
ให้แอร์ทำใช่ไหม <laughs> รีมูฟต้องบินลูกกัปตันต้องบิน <laughs> ทำงานกันเป็นทีม พี่น้อง ขอบพวกเพชรหันษาเขาข่อยทำงานกันเป็นทีมนะ แอม เมื่อเมื่อเสาร์ยังเป็นครูภาษาไทยอยู่เลยตอนนี้เป็นแอร์อีกแล้วอุ้ยพี่พี่แพรหลายอาชีพ แมวเป็นเหตุไอ้เครื่องเครื่องบินต้อง delay ด้วยพี่น้องเอ้ยแมวบ่ยอมหนีจากกัปตัน หากินกันเป็นทีม วันนี้วันนี้เป็นแอร์จ้าพี่น้อง อืม เออเออเอออาอาชีพในฝันพี่น้องอาชีพในฝัน อยากถ้าเราอยากเป็นอะไรเราก็เป็นได้หมดนะพี่น้อง มันอยู่ที่ว่าเราอยากเป็นบ่ ข่อยอยากเป็นแอร์เป็นยังไงเป็นได้นี่ <laughs> คิดเองเออเอง <laughs> อืม ไฟ delay ไฟ delay วันนี้ใส่สุดสวยจังเบยสดใสดีจริง ๆเด้อจ้า อ่า เอ เอส เอส เออ ยู เอส เอส อะไรอ่ะ โอ้เรือดำน้ำ <laughs> อ่าสีสวยแท้สุดเหนียวสวยได้พี่พี่แพ้ แอร์แอร์สายการบิน Monkey Airline พี่น้องเอ้ยอืม สิสิบินไปเมืองพญาวานอนอยู่นครสวรรค์ มีอยู่จริงไหมว่าหัวหน้าเผ่าเรามีจริงไหมพี่น้อง อืม พี่น้องข่อยเฮงสิข่อยคือแอร์บ่หมูเจ้าวะหืมคืออยู่ไดเนาะเอ้ยชีวิตแอร์ข่อยอยากเป็นแอร์แต่ว่าความงามบ่ถึงภาษาบ่ได้ ก็เลยได้เป็นแอร์กีอยู่เฮือน วันนี้ใส่ <laughs> สวัสดีค่ะ <coughs> กัปตันกับบินบ่ได้เพราะว่าหยัง กัปตันแจ้งไปแล้วได้ว่าเป็นหยังเครื่องจัง delay แมวแมวนั่งอยู่กัปตัน อืม ช่วง <laughs> หากินหากินกันเป็นทีม คือจ้าพี่แพรบอกคือจ้าสวัสดีจ้ามาดาม ขอบคุณค่ะพี่แพรเอ่อบุษราคำสวัสดีจ้ามาดามมื้อนี้มื้อนี้เป็นแอร์จ้ะมื้อนี้เป็นแอร์สายการบิน Monkey Airline หนูเป็นแอร์ค่ะพี่แอม น้องเอ็มอีลีบอกเป็นแอร์อีลีบอกเว้ยอยากจะเห็นงานน้ำเด น้องเอ็มเป็นแอร์เหรออุ้ยเรามี เอฟ ซี เป็นแอร์ด้วยนะ อุ้ย ไม่ธรรมดาได้ข่อยนะมูเจ้าเมืองแม่ขนาดเป็นแอร์โฮสเตสยังว่า เป็นแอร์โฮสเตสอีดียังมาเป็น เอฟ ซี แอร์ป้อมอะมูเจ้าคิดเมืองว่าข่อยซ้ำใดบ่ธรรมดาเด้ เออ มันมันขี่ขี่ได้พี่น้องโต๊ะตอนซื้อ น้องเอ็มพี่เหมือนแอร์ไหมอ่ะ น้องเอ็มพี่พอเป็นแอร์ได้ไหม ตึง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 พี่บาพี่บอไปสัพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอให้ออกจากกล่องกัน <laughs> วันหนึ่งพะไงเอาหมูป่อนไหม เหมือนมากค่ะ <laughs> น้องเอ็มบอกเหมือนมากค่ะ แอร์จริง แอร์จริงมาเป็น เอฟ ซี แอร์ปลอมครับ อุ้ย ดีใจจังเลย <laughs> น้องเอ็ม แอร์สายการบินอย่างอ่ะ อยากรู้ว่าเรามีเราเรามีน้องน้องอะไรนี่แม่น้องมาริซาแฟนเพจสวัสดีค่ะ เรามีเรามีแฟน แอร์จริงหลบไปเลย <laughs> อุ้ยเรามีแฟนคลับเป็นแอร์ด้วยไหนพี่น้อง อืมขอมีแฟนคลับเป็นแอร์ไหนพี่น้องแอร์แอร์จริงมาเมืองแอร์ปลอมมาเมืองที่หลังพี่น้องเอ้ยแอร์จริงกับแอร์ปลอมอันไหน cool กว่ากัน <laughs> อันไหน cool กว่า หมายถึงเย็นนะ ไม่ใช่ cool ที่แปลว่า nice นะ <laughs> อันไหนเย็นกว่ากัน <laughs> น้องเอ็มเป็นแอร์น้องเอ็มมามาเป็นแฟนคลับพี่แอมด้วยอู้ดีใจจังเลยอ่ะมีแอร์เป็นแฟนคลับนะคะ ขอบอกแอร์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 เป็นแบบแอร์พี่บ่าพี่บอไปแล้วพี่น้องเลยฟินแอร์ค่ะ ฟินแลนด์บอกฟินแลนด์แอร์บอกเพียงบอกว่าหูเอ่อหูแต่จากสายการบินมังคีแอร์ไลน์เด้คือคือจากงามแท้คนศรีสะเกษส่วนมากมีแต่คนงามๆวันเพ็ญสอนและศรีสะเว้ยวันเพ็ญเฮาคนศรีสะเกษมีแต่คนสวยๆนะคะ ขอบอก ไม่สวยจริงไม่ได้ผัวฝรั่งนะบื้ย <laughs> สวยแต่สวยแต่ในสายตาผัวกับพ่อแล้วพี่น้อง สายตาคนอื่นก็สร้างมัน แอมเธอทำลายอาชีพระวังภาษีหัวโตพี่กำลังจะไปจ่ายภาษีสิโดนหย่อนหลังหัวโตแต่ไหมซีเดอร์ Monkey Airline ค่ะ ให้บริการพี่แพ้หนูไม่หนูไม่ซีเรียสเรื่องภาษีเพราะว่า หนูได้คืนทุกปีเลยเพราะหนูรายได้ต่ำ <laughs> หนูรายได้ต่ำเขาคืนภาษีให้หนูทุกปีเลย ปีที่ปีปีแรกเลยคืนภาษีให้หนูตั้งเจ็ดร้อยกว่ายูโรอู้ดีใจว่าสันพี่น้องเอ้ยปีที่สองกะหกร้อยปีที่สามแต่งงาน เงินรายได้ร่วมกับผัวผัวกันเลยได้น้อยลงทั้งนี้ก็เลยได้ภาษีขึ้นน้อยลงพี่น้องเอ่อที่มาเป็นแอร์กับหนูไหม <laughs> น้องเอ็ม อย่าพูดเล่นนะ อาชีพในฝันเลยนะ ขอบอกแอร์โฮสเตสเนี่ย เออ พี่ได้ตั้งตัวเองเป็นอ่าสายการบินมังคีแอร์ไลน์สมคนถามข้างๆก่อนจะไปเป็นแอร์ไหม <laughs> ถามคนข้างๆก่อนจะให้ไปเป็นเป็นแอร์ไหม <laughs> คนข้างๆเป็นกัปตัน ติดตามมานานแล้วนะคะ สุสุสุดาวันสวัสดีค่ะ สุดาวันสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมด้วยค่ะ เด้อพี่บ่าวพี่บ่อตามภาษาอะไรพี่น้องแล้วแต่มือยังอยากเป็นยังมือว่านพี่แพ้พี่แพ้บอกว่ามือว่านเธอยังเป็นครูอยู่เลยมือนี้เธอเป็นแอร์หรอบอกอยู่ที่เราอยู่ที่เราอยากจะเป็นพี่น้อง อยากเป็นหยังเป็นแม่มันโหลด เกือบบ่ทันอีกแล้ว โอลีฟเกือบบ่ทันอีกแล้ว ท่านท่านท่านมาจ้ามาอยากเป็นหยังเป็นโหลดพี่น้องอยู่สิใจอยากเป็นหรือเปล่า แค่นั้นแหละพี่น้องขอยยังมั่นใจเลยว่าขอยเป็นแอร์เสมอนี่ขอยอยากเป็นพี่นี่กำลังจะโดนสองพันห้าสมคิดว่าโควิดมันจะยกเว้นเกือบแสนบาท เลือดซิบเลย โอ้พี่แพ้ต้องจ่ายภาษีสองพันห้าเลยเหรอ แอร์สายการบิน อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก อ่า สายการบินอะไรอ่ะเฟอร์จินบอกเฟอร์จินแอร์ไลน์อะไรอ่ะ ยังมันยังมาบอกภาษาอังกฤษใส่หน้าอยู่ตัวภาษาอังกฤษงูปลาปากก็ได้พี่น้องนี่ก็ได้เว้ยเว้ย เออ Lady and gentlemen ได้สองคำนี่แหละ อืมหากินกันเป็นทีม เอ่อ ตุ้ยตอง สวัสดีค่ะ วันนี้มาสวยเลยแอร์โฮสเตส เอ่อ มื้อนี้อยากเป็นแอร์พี่น้องมื้อนี้ Virgin เท่ากับบริสุทธิ์โอ้ตายแล้ว เกิดเสียเกิดมาเสียศาสตร์เกิดนะอายุเท่าใดเรายังบริสุทธิ์อยู่นะ <laughs> Virgin Virgin ฮะ ไม่ได้เราต้องลองเราต้องลองนะคะ เราอย่าเสียชาติเกิดนะคะ เราต้องลองนะคะ ชีวิตนี้เราต้องลองได้ทุกอย่างนะคะ อยากเป็นอะไรเป็นไปเลยค่ะ ชีวิตนี้เกือบได้เป็นทุกอย่างแล้วค่ะ พี่น้องยกยกเว้น <laughs> คนซัวก็เป็นมาแล้ว คนดีก็เป็นมาแล้ว แอมบ่แม่นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แอมก็บ่แม่นคนซัวร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง อืม บ้าแอม <laughs> พี่แพรบอกบ้าแอม อีกสักหน่อยก็ไปบินแต่ว่าเครื่องมัน delay แล้วแล้วก็ตั้นในแจ้งมัน passenger ด้วยจ้าเด้อมันเป็นสายการบินของออสเตรเลียค่ะ จริงเหรอ พูดจริงเหรอ Virgin เนี่ย ฮะบ่เคยได้ยินบ่เคยได้ยินต้องเข้าใจนะบ่เคยได้ยินพี่อายุสี่สิบห้าก็บริสุทธิ์อยู่เด้อบริสุทธิ์แล้วทำไมมีลูกคะคุณพี่แพรขาอีหลีบ่น้องน้องอีหยังน้องเอริมาอีหยังเนี่ยอ่า Virgin ของสายการบินออสเตรเลียว่าซั่นห้วยสูเอ้ย Virgin เท่ากับบริสุทธิ์ส่งได้อยู่ได้ละเอื้อยล่องๆ <laughs> ใครไม่ซิงห้ามขึ้น <laughs> เบิดซิดเลยหมดซิดแอมบ่ได้ขึ้นแท้สายการบินนี่พี่น้อง Virgin เนี่ย Virgin Airlines เนี่ยบ่ได้ขึ้นแท้ๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่า Monkey Airlines นี่เขาจัดให้เป็นแอร์เลยพี่น้องเพราะว่าหน้าตาไปทางนั้นแฮงว่าสิบินไปหาพญาวานอนอยู่นครสวรรค์อยู่กับมามามาเบื่อสิไปเมืองน้ำกันพี่น้อง แต่ว่าปีนี้คือสิบ่ได้กลับไทยแม่นแล้ว สุดาวันบอกใครซิง ใครไม่ซิงห้ามขึ้นว่าซั่นมื้อนี้มาจากคนมื้อนี้มาหามามากับมากับแอร์จากคนพี่น้อง พี่พี่จึนไปเครื่องบินตกทันที <laughs> แอมคนหนึ่งนี่แหละถ้าขึ้นสายการบินนี้นะรับรองพายุฟ้าคะนอง ยิ่งกว่าปักตะไคร้อีก <laughs> เครื่องบินก็ตกเหมือนกัน ไปปักตะไคร้บ่ได้ไปปักตะไคร้น้ำท่วมเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> เสาที่เราเสาที่เราบวัดมานี่ <laughs> ไปปักตะไคร่น้ำท่วมนะ นะพี่น้องนะ จัดอันนี้ จัดอันนี้แล้วก็สิอันนี้แล้วพี่น้องมาเว้าพูดคุยเมาม้อยกันสักนิดนึงก่อนคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องปองป้ายนะพี่น้องนะช่วงนี้ก็ว่างบ่ได้เฮ็ดงานหลายมื้อเฮ็ดงานสามวันต่ออาทิตย์จ้ะพี่น้องกับชีวิตกำลังสบายสบายไม่ผ่านตั้งแต่ขอซื้อตั๋วแล้วค่ะ <laughs> บอกว่า อันนี้บอกว่าบ่ผ่านแต่ขอซื้อตั๋วเจ้าบ่ผ่านหรือข่อยบ่ผ่าน <laughs> โอ้ยโอ้ยสู สายการบินนี่ไผเพื่อซิดเด้อพี่น้อง สมัยนี้แสดงว่าบ่มีผู้ใดได้ขึ้นแท้เพราะว่าอ่าเด็กน้อยป .สี่ ป ห้า ป หกอะนะมันเว้ากันเรื่องผัวเรื่องเมียแล้วแหม แต่แสดงว่าสายการบิน Virgin Airlines นี่กูว่าบ่ได้ขายตั๋วแท้เจ๊งตั้งแต่ แต่แต่อันอันนั้นเราอิหยังก่อเอิ้นหยังก่อนอุดมการณ์เรามัน มาดูพี่แอมมาดูพี่แอมทุกครั้งให้ความสุขไปทุกครั้ง เอฟ ซี พี่แอมขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อพี่แอมกับบอบาบอบอปวงปวงไปตามภาษาพี่แอมนี่แหละจ้าเขามาดูได้ยิ้มทุกครั้งเนาะน้องแอม แอมชอบทำให้คนยิ้มได้ <laughs> ทำให้คนยิ้มได้แล้วมันมีความสุขนะพี่น้องอีหลีใดผู้ใดเห็นให้คนอื่นมีความสุขกับผู้นั้นนะอู้บาปนะสากันเนี่ยพี่น้องเอ้ยให้ให้น้ำแน่ไปน้ำแน่เด้อจ้า <laughs> คือชีวิตวนมา มามามาสายการบินคอยว่าในนี่นี่บ่ได้มีสิทธิ์ขึ้นสายการบิน Virgin Virgin Airlines แท้ๆคุณแอม ปราณีหัวเราะคุณแอม เบิร์ดซีดพี่น้องเลย ไปปักไปปักตะไคร่น้ำก็ท่วม อันสิขึ้นสายการบิน Virgin Airlines เขาหายแต่คนบริสุทธิ์ขึ้นกันนั่นแหละตกกันแต่ว่าท่านได้จองตั๋ว แค่รู้ว่าอีนี่จะขึ้น นับประพัฒน์สวัสดีค่ะสวัสดีเด้อจ้าเด้อดีมาทักทายมาคุยกันพี่น้อง พี่แพรไปนะคะไปค่ะไปหาขืนสายการบิน Monkey Airlines พี่หวานสวัสดีค่ะมาเร็วสวัสดีจ้าฟังน้ำแน่พี่หวานสวัสดีจ้าพี่หวานมามามา มือนี้แอร์สายการบิน Monkey Airlines มาให้บริการเสียงหัวเราะกับท่านอีกแล้วนะคะ หัวบ่หัวกูหัวกูหัวอยู่คนเดียวนี่นะ <laughs> คนอื่นหัวกูหัวกับชายนี่กูหัวอยู่คนเดียว <laughs> โอ้ยสวย แมวก็เฮ็ดให้เครื่องบิน delay ได้ กัปตันบ่ว่าง เอ่อข่อยมีสูตรมาแนะนำสำหรับโควิดพี่น้องใส่ออกจาก เออดูตลอดแต่ไม่เคยไปทักนะคะขอบคุณค่ะพี่น้องพี่น้องสุดสุดสุดนี่นี่นี่สูตรใหม่สำหรับแอร์สายการบินสำหรับนั่งเครื่องเด้อมูเจ้า ข่อยสิบอกให้เนี่ย ก่อนเจ้าสิขึ้นเครื่องเด้อ มัดเลยแบบนี้มัดแอวเนี่ยใส่แบบนี้ แล้วก็แล้วก็มัดพี่น้อง มัดเลยแบบนี้วันนี้รับรองว่าอันนั้นอันเอียงก็จะบ่ได้เลยในโควิดแต่ว่าจะสิขาดอากาศหายใจใต้เลยพี่น้องคอยว่านะเสียงออกมาบ่ ชุดใหม่ ชุดใหม่ชุดใหม่เพื่อเสียผู้ใดจะเอาไปใส่ในการป้องกันโควิดในการขึ้นเครื่องพี่น้อง <laughs> เนี่ยใส่แล้วก็มัดหูดหูดเลยแบบนี้หูดใส่ปุ๊บเอาลงมาปั๊บหูดเลย หูด หูดเงื่อนใต้เลยแบบนี้พี่น้องเงื่อนผูกเงื่อนใต้แบบนี้ อันละบ่ใต้กับโควิดดอกแต่สิขาดอากาศหายใจ <laughs> ตอนเครื่องบินกำลัง take off แอดต้องผูกผูกตัวเองไปส่วนไหนของเครื่องค่ะ อันนี้เขาไม่รู้นะคะ take off ผูกข้อไว้เลยหอยตรงเตงอืมพี่น้องผู้ใดสนใจสูตรนี้ inbox มาด่วนนะพี่น้องมีจำนวนจำกัดรุ่นรุ่น limited edition ออกแบบเองด้วยแอร์สายการบิน Monkey Airlines นะ บ่ยานโควิดแต่ยานบ่มีเครื่องบินกลับแล้วจ้า มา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 พี่น้องใครสนใจ อืม เอาแอมแบบนั้นติถึงว่ากลัวขาดอากาศหายใจ เอาสูตรป้องกันโควิดเนาะน้ำลายบ่กระเด็นใส่พี่น้องบ่ต้องไปแย่งอากาศผู้ใดหายใจแย่งแย่งอากาศแต่ของผู้เดียวในถุงขยะนั่นล่ะ <laughs> ซี เอฟ ซี เอฟ ลังหนึ่งน้องเอ็ม ซี เอฟ ลังหนึ่ง เสียไปฝากผู้โดยสารบนเครื่องอ่าเอา ซี เอฟ มาพี่น้อง ซี เอฟ มาเมืองเมืองเมืองนี่ อันวิธีใส่ก็คือพอพอใส่ลงไปเบิ่งผู้บางคนอาจสิบ่เห็น หรือหรือสิเอาเท่านี้ก็ได้พี่น้อง พูดเลยบัดนี้ ใช่ล่ะ พูดเลย พูดเลยบัดนี้มัด บัดนี้แนมเห็นบ่ละทาง หายาบอก โอ้ จะให้ผู้โดยสารลองใส่ดูค่ะ บ่ยานบ่ย่านโควิดแต่ย่านตายเลย ผู้ใด ซี เอฟ ด่วนเด้อ ซี เอฟ ด่วนมีรุ่นมีรุ่นจำกัดเด้ เออผู้ใดอยากได้เต็มโต๊ะอันก็ใส่ L อันนี้ใส่ M พี่น้องอันนี้ใส่ M อันนี้ไซส์ M นะคะ ไซส์ S ก็มีค่ะไซส์ S ก็จะจะครึ่งหนึ่งรัดได้แต่คออือฮึ เออเอาเอาเอาใส่ได้อันระบุมาเลยเลยจ้ะ ซี เอฟ ด่วนนะคะ ซี เอฟ เราส่งมาเลยเด้อพี่น้องเด้ออ่า เขาย่านดอกสันโควิด <laughs> เขาเขาย่านดอกสันโควิดจะให้ผู้โดยสารลองใส่ดูน้องเอ็มบอกจะเอาไปให้ผู้โดยสารใส่ดูบ่สัน <coughs> อืม อ่ะแล้วสนใจ ซี เอฟ ไหนได้เลยจ้ะเด้อแล้วพี่พันธ์ผารัตน์ไม่ได้เข้ามาดูคุยด้วยตั้งนานคิดถึงยังตามอยู่เรื่อยๆขอบคุณจ้า ขอบคุณขอบคุณศิลปไอ้ผารัตน์เป็นยังไง ได้ข่าวว่าอั่นฟุตบอลเป็นยังไงแน่ช่วงนี้ โควิดทำให้เราพี่แอมต้องไปโชว์วิธีการใช้บนเครื่องด้วยนะคะ นั่นแหละเดี๋ยวนี่แหละอีกสักครู่นี่ที่ทำการโชว์อ่าจะมีอุปกรณ์เสริมของของการป้องกันโควิดจากจากถุงอากาศมาบ่เนี่ยนี่สิเป็นอันอันที่สี่ของของการบริอ่าของการให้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 ผู้โดยสารในพี่น้องมันนี่เออในการใส่นางเครื่องป้องกันโควิดโดยเฉพาะเออจากพี่น้องเออนะผู้ใดสนใจกับ ซี เอฟ มาผู้ใดสิบินผู้ใดสิบินช่วงนี้สนใจสั่งสูตรนี้ได้เด้อพี่น้องเด้อ หากแต่แนวหัวร้อนน้องแอมเปียบต้องไปโชว์โอ้ยพี่ได้บ่ได้บ่ได้ซุมื้อนี้เครียดนำโควิดก็พอแห้งแล้วแต่เราอย่าเครียดพี่น้องมันสิเฒ่า มื้อคืนฟุตบอลชนะอีกแล้ว สามหนึ่งนะแฟนพันธุ์แท้ของฟุตบอลอะไรนั่นน่ะ เอาเอาฟุตบอลมาเอานักฟุตบอลมาฝากนะเด้อเอามาฝากนะเด้อ อืม เมืองสองแอมบ่ได้หยังดอกได้แต่เสียงหัวเราะนี่น่ะ <laughs> กับได้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะสองแอมพอมาในการสร้างกำลังใจพี่น้องเพราะว่าหยังแอมเคยกาดกำลังใจ มาทั้งชีวิตแต่ว่าพอมาคิดได้ทีหลังว่ากำลังใจเราสร้างเองได้พี่น้องบ่จำเป็นต้องให้ผู้ใดมาสร้างให้สู้ฮึบๆเราก็เดินต่อไปพี่น้องจนถึงจุดมุ่งหมายถ้ามันบ่มีจุดมุ่งหมายที่ที่แม่นของตาเฮาก็คือว่าอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะอือฮึแอมเราจะมองเห็นทางเวลาเดินบ่ล่ะคะสักกลัวสักกลัวน้องจะบินขึ้นเครื่อง <laughs> ทั่วโลกเว้ย <laughs> ก็มันมันมันป้องกันน้ำลายไงยามเฮายามยามแต่เฮาสิอันนี้ก็ก็เจาะก็ได้ เอาเอาเอากรรไกรมาเจาะนะแต่ว่าระวังน้ำลายหมู่เขาได้บัดนี้พี่น้องเออคันคันย้านน้ำลายหมู่หลายอะนะอืมนี่ล่ะ ซี เอฟ มาเด้อขนาดแอร์จริงยังต้อง ซี เอฟ เป็นลังเลยนะสิบลังเลยนะหมู่เจ้านะเสียไปลองใส่ในเครื่องบินน่ะ ผู้ใดผู้ใด ซี เอฟ ซ่านี่บ่ได้ได้เบิดได้รุ่น Limited Edition ได้เว้ย คือจังแอร์นี่นะมีรุ่นเดียวคนเดียวในโลกอ่าเครื่องบินลำนี้ก็มีแอร์อยู่คนเดียวนี่ล่ะ อืมคุณนะแมวยังบ่ยอมรับ ขอบใจอะแอมมันมีเวลาเดินมาสติมองไม่เห็นเวลาเดินขอบใจแอมอ่าสาวแอร์บ่นี่แม่นจ้ามื้อนี้เป็นแอร์จ้ามื้อนี้เป็นแอร์จ้าแอมทำงานวันไหนแน่เจ้า ว่าจะทำงานสามมื้อแอมทำคือเสาร์อาทิตย์นี่เป็นวันของแอมอยู่แล้วจ้ะแต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์นี่แล้วแต่ว่าคนอยู่ที่ทำงานเขาจะหยุดกันมื้อใดเขาก็สิเอาไปลงจ้ะอืมสามวันต่ออาทิตย์ค่ะกำลังดีเลยไม่เหนื่อยมาก It's not เหนื่อยมากมาพี่น้องมามามาหาคุยกันให้มันอันนี้บ่คุยด้วยดอกพี่น้อง เอาแค่สามสิบนาทีพอมื้อนี้หอมปากหอมคอเนาะเนาะจ้ะเนาะแล้วก็สิไปอ่าหาเมียนเฮือนเมียนซ่านปลูกต้นผักอีตูสิเอาผักอีตูขยายออก สวัสดีจ้า มีความจุกจ้าสีรวยสวัสดีค่ะ แอมคันสวัสดีไผบ่ท่านอย่าถือจะโทษจะโกรธจะเคืองกันเด้อพี่น้องเด้อบางเทื่อคอมเมนต์มันก็มาแบบแล้วก็หายไปอย่างรวดเร็ว ขอหอมแก้มแน่น้องแมว น้องแมวมาหาอันแม่หวานนะลูกไปสั่งไหนเหรอไปเหรอพี่หวานเลย อืม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะคะ โอ้แดดมาหนาเด้งเลยหนาใสขึ้นเลยแดดแดดสะท้อนกับพื้นเฮือนเรามันก็ทรงสว่างมาให้หนาพี่น้องโอ้ยเสถียรภูมิเขตคิดฮอดบ้านเด้น้องน้องลาคิดฮอดบ้านแน่เด้อน้องลาโอ้ยคิดฮอดคักจ้ะแต่มันเมื่อบ่ได้จ้ะ <laughs> เพราะว่าหยังเมื่อก็ต้องกักโตวนะจ้ะเด้ออันขึ้นฮอดบ้านเนี่ยมันขึ้นฮอดอยู่แล้วล่ะจ้ะแต่ว่ามันเฮ็ดหยังบ่ได้ชีวิตต้องมาดำรงและมาดำเนินชีวิตอยู่เมืองนอกต้องมาดิ้นรนไกลพี่น้องเออ บ่มีผู้ใดดอกมาอยู่อ่าเมืองเมืองนอกแล้วบ่คิดฮอดบ้านคิดฮอดเบิดแต่ว่ามันบ่แม่นเรื่องง่ายที่สิบินเมือบินไปบินมาได้ค่าเครื่องบินค่าอิหยังก็แพงโพดพี่น้องเฮ็ดแต่ช่วงนี้ค่าเครื่องบินแพงยังบ่พอยังจะต้องไปกักตัวอีกสองอาทิตย์พี่น้องเลยบ่ธรรมดาลางานได้สามอาทิตย์อ่าไปกักตัวอีกสองอาทิตย์เที่ยวอาทิตย์หนึ่งบินมาเหรอความสนุกอยู่ที่ไหนไม่ใช่นะจ๊ะอืมใครสนใจปลาเค็มสั่งได้นะคะทำปลาโกแต่ได้ปลาเค็ม <laughs> ทำปลาตั้งโกแต่ได้ปลาเค็มนะคะ อืมเฮ้ยบ่มาสินี้นี่จากได้บ้านี้ แอมที่นู่นเขากำลังเล่นงานอิหยังตุนกี้เขารบกันแต่ที่ไทยสนามบินสุวรรณภูมิ เปิดแล้วจ้าเอ้าเปิดแล้วอีดีบอก มีสายการบินเหรอบอก สายการบินมายุโรปคือยังท่านมี อะไร
Here, air hostess, I have a special air hostess badge for you.
โอ้ สูเอ้ยมามาหมอบ
So.
พุ่นน่ะ โอ้พุ่นน่ะโอ้ข่อยเป็นแอร์พี่น้อง
<laughs> An Air X L.
แอร์เอ็กเซลเหรอ
Yeah.
โอ้โหโอ้ยพี่น้อง เต็มตัวยังสุดบัวอันอันนี้มาให้แล้วคุณนะ <laughs> มากินปิ่งกบกับตำบักหุ่งเด้อน้องลา โอ้เสถียรภูมิเขตคือว่าเป็นตาแสบแท้ปิ่งกบกับตำบักหุ่งมื้อแลงก็สิจัดปิ่งกบสละวะที่นี่เขาเข้าฤดูใบไม้ผลิแต่ลมพัดละอองเกสรดอกไม้มาคนไอจามกันน่ากลัวมาก โอ้บ่จ้าน้องอยู่ออสเตรเลียแม่นบ่จ้าหรือว่าพี่น่ะ พี่อะลิโนอิหยังอะนะฟ้าชีก็จะแม่นน่ารักฟ้าชีนี่ก็เฮ็ดให้ทุกอย่างมึงไปไปเฮ็ดเครื่องไปเฮ็ดเครื่องมาติดให้เมียแล้วสูเอ้ยน่ารักแท้กลัวเมียจะไม่สวยไม่สุดเอาปีกมาติดให้อีก โอ้ยมาผู้ใดสิน่ารักซะผัวเนาะผัวไผผัวมันเหรอพี่น้องผัวผัวคนนั้นก็บอกว่าผัวเจ้าของน่ารักดีเนาะผัวข่อยก็ดีสำหรับข่อยนี่ล่ะเออ แต่ก็ขอบคุณอยู่ซิดนีย์โอ้ขอบคุณค่ะน้องน้องน้องซื้อหยังน้องอยู่ซิดนีย์ผู้น่าผัวผัวผัวไปเฮ็ดเครื่องไม้แอร์มาให้เมียโอ้จะแม่นได้ผัวถือคนชีวิตนี่พี่น้องเลยโอ้ยอย่าอย่าขืนมาหลายนมนี่ก็ได้อย่าโซมากอย่าโซมาก <laughs> เดี๋ยวคนสิคิว โอ้ย สายการบิน delay ให้ให้แอร์ได้มาเว้านำพี่น้องป้องป้ายเนาะพี่น้องเนาะหาหาเสียงหัวเราะให้กันไปล่ะ อันใดมันม่วนก็เลือกเอาอันใดมันเศร้าก็เลือกเอาอันใดมันเป็นอิหยังก็เลือกเอาล่ะพี่น้องแล้วแต่มักอันใดก็เบิ่งอันนั้นพี่น้องบ่มักอย่าเข้ามาบอกแล้วว่าอย่าถ้าอันใดเฮ็ดให้แต่เฮาทุกข์อย่าเข้าหามันพี่น้องออกไปให้ไวเลย ผู้ใดที่บ่มัก อันช่องไหน to see you ผัวฝรั่งอย่าเข้ามาเข้ามาแล้วมาด่าข่อยด่าคืนแหน่บัดนี้ เออ ข่อยแต่คนบ่เขียมปากได้เออพี่น้อง แต่ว่าข่อยด่าขึ้นแล้วก็แล้วแต่ว่าอืม แต่คันสิเขามาด่าข่อยข่อยด่าขึ้นเด้มุเจ้าอืมอารมณ์ไม่ได้ดีเหมือนหน้าตานะจ๊ะเห็นหน้าตาดีอย่างนี้อารมณ์ไม่ได้ดีนะคะบืออย่าอ้วกนะพี่น้องอย่าอ้วกอย่าอ้วกอย่าอ้วกกำลังคิดว่าถ้าปิดประเทศยาวไปอีกเจ็ดปีจะลอยกะละมั่งกลับเมืองไทย แต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะจะแม่นพี่อยากกลับแห้งไหนอันน้องอิหยังนี่น้องออลาโนอิหยังนี่ อยากกลับพี่วัดอากาศเริ่มหนาวโคโรนากลับมาอีกแล้ว แล้วก็ ว่าสิไปตลาดก็จะสิได้ไปบ่นี่ยานโคโรนา บุ้ยสมายานโคโรนาไปเฮ็ดงาน คนแตกคือๆพุ่นน่ะ อืม โอ้ยพี่น้องเต็มสุดแห้งมื้อนี้ สายการบินมังคีแอร์ไลน์ยินดีให้บริการ คือจังบ่มีคนสั่งสุดมาบัดนี้ขายให้ได้ได้น้องแอร์เอ็มผู้เดียว สิบ สิบลังว่าซั่นจะไปให้อันผู้โดยสารใส่ ต้องอัดวิตามินเยอะๆแม่นจ้ะมื้อนึงบางนึงกับผัวก็เสิร์ฟวิตามินมาแล้ว วิตามินซีวิตามิน บี สิบสอง เหลือวิตามินอันเลือด เราชอบฟังแอมคุยมีสาระดียินดียินดีเดือนตุลานี่เดือนเขาจะปิด สนามบินอ๋อบ่จ้ะเปิดเปิดแล้วถ้ายังต้องกักโตก็คือสิบ่มีความหมายหยังดอกสำหรับอันพวกลางานไปแต่เดือนหนึ่ง หรือว่าพวกอันเขาก็ต้อนรับแต่พวกที่อยู่ยาวได้แต่ว่าพวกไปได้เดือนหนึ่งแล้วต้องไปกักตัวสองอาทิตย์นี่ก็บ่คุ้มกับการท่องเที่ยวที่สิเสียเงินไปสู่ถ้าให้โควิดมันซาหรือว่าหาวัคซีนได้ ดีกว่านะสำหรับแอมนะแต่ว่าก็คือว่าแหละ เมืองก่อนเมืองอีกที่มื้อคืนเว้าถึงเรื่องเมื่อไทยกัน ผัวก็บอกว่าผัวคือสิบ่ได้เมื่อดอกมามาหอมแก้มน้องเหมียวได้ยินเสียง น้องเหมียว you have you have fan club นะเนี่ย you มีแฟนคลับนะ เนี่ย มี
Guus have fan club.
yeah พุชมีแฟนคลับด้วยนะมีคนชอบพุชอะร้อน เลย
Say hello to fan. Hello.
ฮัลโหล
Ping. <laughs> My job fan club.
ไม่ชอบแฟนคลับชอบ only พ่อ
Yeah.
ชอบ only พ่อจะอยู่แต่กับพ่ออืม นั่นแหละพี่น้อง เมียฝรั่งอยากเมื่อเบิดแหละแต่มันถามบ่ได้เมื่อโอ้เพิ่นว่าเพิ่นสวดกินปิ้งกบไหม อืม พี่บ้านหอมแก้มพี่บ้านหอมแก้มแม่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  อันมักแต่ได้พุ่งใหญ่ๆพอนี่มากมักให้แต่พอนางปึ๊บนี่กู้คาดมาเลย นางเป๊ะเออ หูคือหูหูคว่ำคือหมานี่แมวก็ได้เบ้ย หมาก็คือหมาแมวก็คือแมว อย่าอย่าตกมาบังอันอันนี้แม่ล่ะพุ่นน่ะอุ้ยสุดนี่คือคักคือแน่แต่สวย บ่ธรรมดาตัว นี่ เฮ้ยแอมสิอยู่ฮอดแค่สามสิบนาทีพี่น้องบ่อยู่ด้นดอกเดี๋ยวสิเบื่อสิอันนี้กันมาสร้างเสียงหัวเราะให้ซึ่งกันและกันมาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน พูดคุยซึ่งกันและกันของเมียฝรั่งและไม่ใช่เมียฝรั่งของเพื่อน ซึ่งอยู่ในโลกออนไลน์เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะอืมก็บ่มีหยังมากมายดอก มื้อใดขึ้นฮอดก็มามื้อใดบ่มีธุระบ่มีเวียกบ่มีหยังก็มานะจ๊ะเนาะก็ขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจให้แอมเสมอมาเด้อจ้ะทุกคลิปเมืองบ่เมืองกะก็ขอบคุณ <laughs> เมืองเนี่ยจักหน่อยก็แฮ่งขอบคุณ เมืองแหน่หลายๆก็แฮ่งขอบคุณ <laughs> อยู่บ่ดนดอกสามสิบนาทีก็สิไปแล้ว นักนักเรียนกลับจากเรียนภาษาแล้วติจ้าแอมจ้ากลับมาแล้วจ้านักเรียนกลับมาแล้ว เอ่อ honey you try the this sentence ดิไก่จิก
Kijk ik.
เด็กตาย
Dek
เด็กตาย
Dek
บน
Bon.
ปากโอ่ง
Pak om.
Can do ลอง
Nee, even kijken.
<laughs> คันไหนลองภาษาไทยแบบอันใดนี่อยากอ้ายได้อยากอ้ายแล้วก็บ่เว้าแต่เราบ่รู้ดอกว่าความน่ารักของฝรั่งก็คือการเว้าไทย ที่เขาหัวเราะเขาบ่ได้หัวเราะญ้อนว่าอิหยังสิเขาหัวเราะด้วยความน่ารักเช้าฟาดฟัดฝักเย็นฟาดฟัดฟัก ขนาดคนไทยโอเคล่ะจ้าพี่น้องก็สามสิบนาทีในการพูดคุยสำหรับแฟนคลับที่เพิ่นเป็นตัวยงเวลาแอมไลฟ์กับสิพากันมากดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งนะจะท่านท่านจะได้ทันไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งมันสิแจ้งเตือนเด้อจ้าเด้อเวลาแอมไลฟ์สด มาเว้านัวหัวม่วนกันนะจ้าเนาะก็ขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจให้แอมเสมอมาเด้อจ้าเด้อพระพุทธังร่วมจิต พระธรรมังร่วมใจ พระสังฆังหลงไหลร่วมใจอิติปิโสนะโมพุทธายะค่ะเมตตาคุณนางอรหังเมตตาจ้า ไปแล้วพี่น้องสีไปหาเฮ็ดหยังกินกันเด้อจ้าเด้อดูแลเจ้าของหายห่างภัยจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ห่างจากใกล้จากโควิดเนาะพี่น้องเนาะแอมก็ไปแล้วล่ะจ้า bye bye nice to see you ผัวฝรั่งค่ะ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนา ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บจ้า bye bye